อดีตครูวาดสีน้ำสะท้อนวิถีใต้ เด็กเยาวชนสนใจเรียนจำนวนมาก นายสุกิจ หรืออาจารย์สุกิจ สุกรการ อดีตอาจารย์วิชาศิลปะโรงเรียนห้วยยอด และโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง ในวัย 67 ปี ได้ผันตัวเองมาเป็นศิลปินวาดภาพสีน้ำอย่างเต็มตัว มาเป็นระยะเวลาเกือบ 10 ปีแล้ว โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อสื่อเรื่องราวหรือวิถีชีวิตของชาวปักษ์ใต้ ออกไปสู่สาธารณชน หลังจากที่ได้ใช้เวลาหลังเกษียณอายุราชการ ไปฝึกฝนวิชา และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในหลายจังหวัด จนนำมาสู่ภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนบัดนี้มีลูกศิษย์ลูกหาสนใจเข้ามาขอเรียนรู้ศิลปะภาพสีน้ำกันเป็นจำนวนมาก โดยในช่วงแรก อาจารย์สุกิจจะนิยมวาดภาพสีน้ำวิวทิวทัศน์ และสิ่งที่สวยงามต่างๆ เพียงเพื่อตอบสนองด้านธุรกิจ เนื่องจากบางชิ้นงานมีมูลค่าสูงถึงหลายหมื่นบาท จนกระทั่งเมื่อมีโอกาสได้ลงไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวใต้ในแง่มุมต่างๆมากขึ้น จึงก่อเกิดแนวคิดที่จะลองนำเรื่องราวหรือวิถีชีวิตของชาวปักษ์ใต้ มาวาดภาพดู ซึ่งในช่วง 1-2 ปีแรก แทบจะไม่ค่อยมีการตอบรับ แต่เขาก็ยังคงพยายามนำเสนอ กระทั่งทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น และประสบความสำเร็จ ล่าสุดมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ติดต่อสั่งซื้อผลงานแนวนี้ ไปประดับบ้านหรือที่ทำงานโดยไม่เกี่ยงด้านราคา สำหรับเรื่องราวหรือวิถีชีวิตของชาวปักษ์ใต้ ที่อาจารย์สุกิจเลือกนำมาสะท้อนด้วยภาพวาดสีน้ำนั้น ไม่ได้เน้นด้านความสวยงามเป็นหลัก แต่ต้องการสอดแทรกมุมดีๆ ที่ไม่ค่อยมีใครนำเสนอ โดยไม่สนใจว่าผลงานชิ้นนั้นจะขายได้หรือไม่ ราคาเท่าใด เพียงทำไปแล้วมีความสุข รวมทั้งได้นำความรู้มาสอนให้กับเด็กและเยาวชนที่บ้านของตนเอง ที่มีชื่อว่า บ้านสีน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้โรงพยาบาลตรัง เพื่อหวังให้คนรุ่นนี้ยังคงสืบทอดเรื่องราว หรือวิถีชีวิตของชาวปักษ์ใต้ต่อไป ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็เริ่มเรียนมาตั้งแต่อายุยังน้อย จนบัดนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ก็ยังไม่ยอมจากไปไหน
ไม่ทราบว่าลูกสนใจมาเรียนเรื่องสีน้ำนี่ นานหรือยังคะ
เกือบปีแล้วค่ะ
สาเหตุที่มาเลือกเรียนวิชาสีน้ำนี่เพราะอะไร
หนูชอบสีน้ำค่ะ หนูว่ามันสนุกแล้วก็ได้นำไปใช้เป็นอาชีพได้ค่ะ
ที่ผ่านมาผลงานของเราเป็นยังไงบ้าง
หนูก็คิดว่า ดีหนูพอใจในผลงานของตัวเอง
ความฝันสำหรับการเรียนวิชาสีน้ำในอนาคตนี่คืออะไรคะ
หนูอยากเป็นศิลปินต่อไปหนูอยากวาดรูป นำเงินไป บริจาคให้กับเด็กที่ ไม่มีโอกาสค่ะ
ทำไมหนูจึงเลือกมาเรียนวิชาสีน้ำครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ได้ถนัดวิชาการน่ะค่ะแล้วเป็นการวาดรูปเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ถึงจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเราก็ทำได้ดีก็เลยเลือกที่จะมาเพราะว่าแม่ก็แนะนำด้วยค่ะ
ได้เรียนมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ5ปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างผลงานที่ผ่านมาจนถึงล่าสุด
ไม่ได้บอกว่ามันจะดีมากแต่ว่าเป็นผลงานทุกผลงานอะค่ะที่เราทำออกมาเราภูมิใจกับมัน
ก็ โดยตัวผมเองก็คือเป็นคนตรัง เกิดที่ตรังแล้วก็เป็นคนใต้โดยกำเนิดนะครับก็ ตอนเด็กๆอ่ะเข้า ครูก็จะพาไปเข้าค่ายพักแรมแถว หาด ยาวบ้างหาดยุงหลิงบ้าง มันก็จะมีหมู่บ้านชาวประมง มีเรือชาวบ้าน และก็คุณครู นะครับคุณครูผมจำได้ตอนนั้นคุณครูปัญญา นะครับท่านก็วาดสีน้ำเป็นภาพทิวทัศน์ทะเลภาพ หมู่บ้านชาวประมงและก็ภาพเรือ มันก็เป็นรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราประทับใจนะตั้งแต่เด็กๆเล็กๆตอนนั้นน่าจะอยู่ชั้นป .5 นะครับมันก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมรู้สึกว่า เออถ้าเราวาดภาพผมคิดว่าผมก็อยากจะวาดภาพเกี่ยวกับ วิถีชีวิตเหล่านี้ซึ่ง มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราประทับใจตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะวาดเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับ ทะเลเรือหมู่บ้านชาวประมง นะเพราะพอวาดแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับ มันได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำตั้งแต่วัยเด็กครับ
ตอนนี้อาจารย์ได้มีการสอนเด็กๆและเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ ตอนนี้ผมก็มาเปิด เป็นสอนวาดภาพ สีน้ำนะครับ จริงๆแล้วก็สอนทุกอย่างวาดเส้นสีน้ำสีอะคริลิกสีน้ำมัน แต่จะเน้นสีน้ำ เพราะผมมีความรู้สึกว่าสีน้ำนี่ไม่ค่อยจะมีใครสอนกันนะครับ หลักสูตรปัจจุบันต่างๆในโรงเรียนก็ไม่ค่อยจะไปเน้นเท่าไหร่และโดยตัวผมเองผมคิดว่า สีน้ำเป็นอะไรที่ท้าทายและก็สนุก สนุกครับมันมีเทคนิค ที่ทำได้อย่างรวดเร็วถ้าเรารู้จักวิกรรมวิธีนะครับก็เลยคิดว่า น่าจะเอาความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับเด็กในจังหวัดตรังครับและก็ประชาชนทั่วไป หรือจังหวัดอื่นก็ได้ถ้าสนใจที่จะมาเรียนกับผมครับ ครับ ก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผม รู้สึกว่าเป็นความสุขนะครับ ในยามว่างในยามวัยเกษียณแล้วเนี่ย ก็ได้เอาความรู้ที่เรามีมาถ่ายทอดให้คนอื่นครับ
Trangstory รายงาน